วันนี้เราจะพูดถึงแบรนด์ชื่อว่า Celsius นะครับ เป็นแบรนด์ Energy Drink ที่กำลังมาแรงมากที่อเมริกา สิ่งที่ทำให้ Celsius โดดเด่นครับ คือวิธีของการทำการตลาดของเขา ยกตัวอย่างครับ Red Bull Red Bull อ่ะจะพยายามบอกบอกว่า Red Bull to give you wings so เขาก็เลยเอาโลโก้เนี่ยไว้ใน Extreme Sport Event เช่น เอฟ วัน โดดเครื่องบิน Snowboard อะไรว่ากันไป ไม่ได้โชว์ถึงสินค้านะครับ แต่โชว์ถึงความรู้สึกของ Red Bull อีกแบรนด์นะครับคือ Monster ซึ่ง Monster เป็นแบรนด์ที่กำลังสื่อถึงเรื่องความดิบ ความ raw ความดุดัน ความเถื่อนของผู้ชายนะครับผมบอกถึงโลโก้เลยครับ เป็นรอยข่วนของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะเป็น major sponsor สำหรับ ยู เอฟ ซี นะครับ ซึ่งผู้ชายชอบดูมากๆนะครับ แต่ Celsius ไม่ใช่ครับ Celsius เขาพยายามไปสู่ตลาดที่แคร์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ สิ่งที่ Celsius พยายามที่จะสื่อในการตลาดของเขานะครับ คือว่า increase your metabolism and then helps you lose fat สำหรับคนที่ชอบกิน energy drink แต่ว่าก็แคร์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อยากที่จะ burn ไขมันมากขึ้น อยากที่ได้ increase metabolism มากขึ้น Celsius มันก็เลยเป็น top of mind สำหรับคนที่แคร์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับ ไอ จี ของเขาก็จะโชว์เรื่องเกี่ยวกับเอ้ยเป็นนักกีฬาที่ปั่นจักรยานกำลังกิน Celsius อยู่ เพื่อที่จะเข้าถึงคนที่แคร์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าคุณก็จะเปลี่ยนแบรนด์ของตัวเอง เปลี่ยน packaging ของตัวเอง ไปการหาตลาดที่สินค้าเดิมยังไปไม่ถึงนะครับ อย่าลืมนะครับ Fastwork Freelance สามารถช่วยได้ครับ